วีโก้เข้าไฮ่เข้านาเข้าสวนเฮ็ดงานก่อสร้างค้าขายตลาดนัด มื้อนี้สิขายให้ถูกๆ 100,000 บาท ให้พี่น้องไปสร้างเนื้อสร้างโต สร้างฝันสร้างอาชีพสำหรับขวัญใจคนจน คนงบหน่อยของเสี่ยยะครับพี่น้อง สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีมามื้อนี้สิจัดรถดีๆ งามๆให้พี่น้องไปใช้งานจักคัน เป็นรถเก่าแน่นะครับ แต่ว่าเป็นรถใช้งานได้แท้แน่นอน คุ้มค่าคุ้มราคา 100,000 บาท กับตัวนี้เลยวีโก้ปี 05 2.5e นะครับ ปี 2005 นะครับพี่น้อง มาเบิงนะ ชุดสีนี่ต้องบอกว่า 70% นะครับ มีริ้วรอยบ้างตามสภาพของรถมือสองบอได้เก็บงานไฮเดอร์ขายตามสภาพพี่น้องจ๋ายางใช้ได้นะครับพี่น้องนะครับ มาดูภายใน กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะ นี่กระจกโอ้ยตกใจแต่ดัง โอ้ยขวัญอ่อนช่วงนี้นะครับพี่น้อง ไม่300,000พี่น้องเอ้ย ไม่300,000นะคลัตช์ไม่มีดังนะเหยียบคลัตช์อิดอัดอิดอัดไม่มีนิ่มมากนะครับผมแล้วใส่เกียร์เกียร์ไม่เด้งนะครับ ใส่ง่ายมากนี่ใส่ง่ายมาก 1 2 3 4 5 เกียร์ถอยมีครบพี่น้องจ๋าสวยๆเลยภายในสวยหลังคามีลงอักขระบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่รถเดิมรถสวยภายในสะอาด ด้านหลังนี่ยิ่งสะอาดเลยมาดูด้านหลัง แคปด้านหลังสวยงามนะครับแคปเปิดไม่ได้นะรุ่นนี้นะเป็นตัววีโก้ยังไม่ใช่วีโก้แชมป์นะวีโก้ตัวแรก นี่ตะเข็บเดิมครับรถฝั่งนี้ไม่ตีลังกานะไม่ชนนะหลังคาสวยๆครับพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเดินดูรอบคัน liner สวยงามนะครับชุดสีตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับมันจะมีส่วนที่ต้องบอกนี่ก็คือตรงนี้นี่ท้ายมันไม่ค่อยสวยนะครับแต่เอาไปใส่งานก็ไม่ต้องคิดหลายหรอกพี่น้องเอาไปแลนงานก่อสร้างเอาไปเหมางานนะพี่น้องท้ายเดิมอาร์ตเดิมนะครับรถไม่ตีลังกาไม่ชนดากมานะครับอาร์ตเดิมๆเลยนะครับผมสวยงามปี 05 ขายแสนกว่าบาทพี่น้องเอ้ยรถครับเอาไปใส่งานเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องไปอวดอ้างสังคมฐานะทางสังคมหากเขามีกำลังมีตังค์หลายๆจังสิไปซื้อรถใหม่อันนั้นบ่ว่ากันแต่ถ้าบ่มีตังค์ยังหาเงินเริ่มต้นพอมีเงินเก็บอยากได้รถเป็นพาหนะไปแลนค้าขายเสี่ยยะแนะนำคันนี้ครับเอาไปเหมางานเอาไปเข้าสวนนี่คันนี้เลยนะครับสวยๆวีโก้นี่เขาบอกว่าแลนไปเป็นล้านเครื่องกับบ่พังนะครับมองเกะฝาปิดเกะมันเสียเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวสิขายให้ถูกๆบ่ได้หาใส่ให้หรอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่มาดูห้องเครื่องมองพี่มีริ้วรอยเนี่ยนะครับมาดูห้องเครื่องห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ลองแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดเลยนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ โลโก้โตโยต้าชัดเจนเลขคานหน้าสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบนะครับเป็นวีโก้ปี 05 นะพี่น้องขายตามสภาพเครื่องดีเกียร์ดีเร่งเครื่องให้ฟังก่อน เร่งเครื่องให้เบิ้งจักหน่อย อ้าว โอเค ใช้ได้ใช้ได้นะ ปี 05 159,000 บาทพี่น้อง ราคายังต่อรองได้ สนใจกับติดต่อเข้ามา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ขวัญใจคนจน อยากได้งบหลักแสนถูกๆ ไปใส่งานนะครับพี่น้อง เอาตามกำลังนะครับ บอหวือหวาเกินไป มาหาเสี่ยยะ เสี่ยยะจัดให้ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว